สวัสดีครับ อยู่ในช่องพ่อแลพ่อขุน Channel นะครับ วันนี้จะพาไปให้อาหารช้างครับ วันนี้ไปดูครับ วันนี้จะพาไปดูครับ ไปให้อาหารช้างครับ ให้ผลไม้ช้าง วันนี้ มีมะละกอ มะละกอแล้วก็ แอปเปิ้ล มีแครอท ส่งทุกวันครับ ที่นี่ ส่งทุกวัน พวกมะละกอแอปเปิลนี่จะให้ ช้าง ช้างท้อง แม่ลูกอ่อน นะครับ วันนี้จะพาไปให้ครับ ตามไปดูครับ พามาดูช้าง ประมาณสิบกว่าตัวครับ อยู่นี่สิบเจ็ดยี่สิบตัว ยี่สิบตัวครับ มาดูครับนี่รุ่นๆครับจะปล่อยรวมกัน มีทั้งงาออกข้างครับมีงาเดียวครับ เล่นกันครับ ตีกันครับ เหลืออยู่ข้างเดียวนี่ก็เหมือนกัน ริ้วยีนี่ก็เหลืองาเดียว หยอกกับตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ เอางา หักไปข้าง มีคุมฝูงครับบีต้าอยู่ครับ จะปล่อยรวมกัน ที่นี่ นู้นครับตัวเล็ก ขี้ดื้อสุดๆนี่ก็พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์อย่างดี ตกมันครับตกมันเที่ยวที่สองแล้วประมาณ สิบกว่าปีแล้วสิบสองถึงสิบห้าปีครับ ตกมันครับตอนนี้ เออพ่อพันธุ์ อาจจะลองให้มะละกอดูครับว่ามัน จะ ปฏิกิริยายังไง เสียงหวาน เสียง โอ้ ขออนุญาตโยนให้ครับเพราะเขาตกมันครับเข้าใกล้ไม่ได้โยนเรา ให้กินเอา เอ่อ ตัวอื่นโยนไม่ให้ครับถ้าโยนให้ตัวอื่นมันจะ แทงตัวอื่นเลย จะไม่ให้จะไม่ให้ข้างบนไปครับไป ให้อาหารช้างเล็ก ข้างบนครับ มี มะละกอ แอปเปิ้ลมะพร้าว เอาลองให้ดูมะพร้าวครับว่าจะทำไงให้มะพร้าว เขาจะมีสมองไหมว่าเขาจะ ทำยังไง กินยังไง เขาเหยียบครับใครว่าช้างเหยียบไข่ไม่แตกก็ดูครับมะพร้าว ลูกแข็งๆยังแตกตามภาษาอะไรไข่ครับ กับหัวคน ครับแค่นี้ครับขึ้นข้างบน ไป เอา ของไปให้ไอ้ตัวเล็ก ดีกว่าครับไปครับ ให้อาหารตัวเล็กมาดูคอกบนครับ นี่ รถ ทุก ขี้ หญ้าครับส่งวันละสองรถวันนี้สองรถ ใหญ่เลย นี่คอกบนครับ มาดู พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับอยู่ประมาณ สามสิบปีแล้วครับ ดูครับพ่อพันธุ์นี้ก็ตกมันเหมือนกันครับตกมัน เอ่อปล่อยอายุช้างตัวเมียครับ นี่ครับอันนี้ นี่ตัวเล็ก ไอตัวเล็กนอน เขา ชื่อเขามีชื่อครับชื่อหวยใจ คือไอ้ไอ้อ้วน ครับไอ้หมูครับนอนครับ เออวันนี้ปล่อยข้างนอกเมื่อยครับนอนก่อน ดูอีกแม่หนึ่งครับแม่นี่หกเจ็ด ปีได้มั้งครับ อ่าจะเฝ้าลูกครับลูกเขานอน อีกแม่หนึ่งก็เหมือนกันครับ ก็จะนอน นอนแม่แม่จะยืนเฝ้าครับ หวงลูกมากตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่อีกตัวครับ นี่ท้องครับใกล้จะออกแล้วสามสี่เดือน ประมาณสามสี่เดือนก็จะออกแล้ว ประมาณนี้แหละครับ ไปครับ รอให้ไอ้ตัวเล็กตื่นก่อนครับ รอให้ตัวเล็กตื่นก็ ให้มะละกอครับไปดูว่า มันจะกินได้ไหมครับตัวเล็กๆแค่นี้ครับ มาครับ ให้อาหาร ช้างแม่อ่อน พวกงาจะไม่ให้ครับให้แม่อ่อน ให้แม่อ่อน มาดูครับ ให้เสร็จแล้วมาดูไอ้ตัวเล็ก ว่ามันจะกินได้หรือเปล่า เออ ทำอะไร ทำอะไร คืออายุนครับออกได้ประมาณสองเดือนสองเดือนแล้ว แม่เขาจะห่วงมากครับหาแม่ครับ นี่ก็ ท้องครับรอคลอด ตัวนี้ ยุ่นครับ มาดูพี่ชายมา ดูตัวนี้จะดื้อมาก ดูเขาจะกินให้ได้เขาไม่มีฟันครับ จับก็ไม่ได้มือเขาเล็กเขาจะ เอาปากคาบหรือ กระแทกลงกับพื้นให้มันแตกจะได้กินครับ ดูครับ ความน่ารัก ดื้อมากตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียดู กินครับเออเฮ้อ มันจะเหยียบมะพร้าว โอ้จะเหยียบได้ไหม ดูกินได้ไหม ดู ดู จะกินได้ไหม ดู ดูจะกินได้ไหมโอ้ กินได้ไหม กัดไม่ได้ก็เลียเอาก็ได้เอา เอาจะได้ไหมจะได้กินไหมวันนี้ โอ้ แม่ เหยียบให้ผมหน่อยโอ้ยจับได้ด้วยมันเนาะ จับได้ด้วย เอาละ ไปไหนเอาให้ได้ ได้เลียก็เอา ดู เผยใจเขาเรียกไอ้เผยใจไม่ไม่ ไม่ กินได้ไหมวันนี้ กินได้ไหมวันนี้โอ้ยแม่ไปแล้ว จริงลูกสิคะ เอาจับเลย เหยียบก็ได้ จะดมทำไมไม่ได้กินดอกดมอ่ะ กำลังหัดเขียวหัดกินครับ สวัสดีครับแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย